ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi Mirage
เที่ยวชมเมืองโบราณก็แล้วนะคะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรดั้งเดิมก็แล้วแม่มาทริปนี้เนี่ยสุโขทัยครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวจริงๆเลยค่ะพี่จอย
ยังไม่หมดนะต้องบอกว่าของอร่อยสุโขทัยเยอะมากช่วงนี้ค่ะจะพาไปทานขนมบ้างทั้งหวานทั้งมันทั้งกรอบเลย
อย่าเสียเวลาไปเลยค่ะไปเลยค่ะไป
เดี๋ยว
พี่จอยครับไปสิคะรออะไร
เรื่องทานนี่เร็วมากเลยนะ
เอ้าเร็ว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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหน่ากินหมดทุกอย่างเลยค่ะเอา
เดี๋ยวน้องออน
ฮะ
เดี๋ยวใจะเย็นๆเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะหรอกนี่แหละซื้อไปแบ่งๆหลายๆคน
เดี๋ยวขนมอะไรรู้หรือยัง
ไม่รู้แต่รู้ว่าพี่จอยบอกว่าต้องมากินก็เนี่ยเอาไปหมดเลย
เฮ้ยเยอะมากเดี๋ยวก่อน
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอะไร
สวัสดีค่ะคุณจอยสวัสดี
อุ้ย
สวัสดีค่
ค่ะคุณออน
อุ้ย
ะ
หนูไม่ได้ขโมยนะคะหนูอยากกินเดี๋ยวให้พี่คนนี้จ่ายค่ะคน
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนใครหยิบเนี่ย
นี้ค่ะ ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะนี่เจ้าของร้าน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋
คุณครูสายหยุด
ค่ะ ค่ะ
อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วางก่อนดีกว่าอันนี้นี่คือขนมที่พี่จอยเคยบอกใช่ไหมคะว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องมาทานที่นี่เลยสุโขทัย
ค่ะ
ก็คือถั่วทอดของครูสายหยุดเรียกว่าเป็นของฝากของขึ้นชื่อของสุโขทัยเลยคือมาแล้วก็ต้องแบบซื้อไปฝากกลับกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วถูกต้องนะครับ
ครูคะเป็นของขึ้นชื่อของสุโขทัยไงขออนุญาตชิมนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปทำดูวิธีการทำด้วยค่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ก็ได้
ดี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 
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ทำแล้วก็ได้ชิมเยอะๆด้วย
ได้ทำด้วย ตอนนี้ค่ะจะมาดูเคล็ดลับความอร่อยของถั่วทอดครูสายหยุดว่าเขามีเทคนิคยังไงบ้าง
ไอ้น้ำอันเนี้ยค่ะมันคือน้ำอะไรบ้างอะคะทำไมมันมี
อ๋ออันนี้
เม็ดอะไรด้วย
มีแป้งมีกะทิมีไข่
ค่ะ
มีไข่แล้วไอ้ตัวขาวๆนี่คืออะไรคะ
ค่ะ ตัวขาวๆคือกลอยค่ะก็ถั่วนี่เราก็ต้องคัดนะคะให้เม็ดเสมอกันถ้าใหญ่มั่งเล็กมั่งการทอดก็จะทอดลำบาก
แล้วเทคนิคของครูเลยที่ทำให้อร่อยคือมันอยู่ที่การทอดนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ การไล่แป้งต้องให้เสมอกันค่ะค่ะ
ก็คือไล่แป้งคือเหมือนเทแป้งลงไปอย่างนี้คือมันต้องบาง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเราต้องทอดแบบสองรอบด้วยใช่ไหมคะเพื่ออะไรอะคะ
ค่ะ เพื่อความกรอบนาน
อันนี้นี่ครูทำมานานยังคะ
ทำมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้้
นานมากแต่ว่าทำตั้งแต่คุณครูยังสาวๆอยู่เลย
นานมากจริง นี่จากกระทะแรกที่ขึ้นรูปก็มากระทะที่สองก็จะทอดให้สุกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ต้องทำให้เหลืองเลยนะคะ
โอ้ อย่างนี้นานไหมคะคุณครู
ก็ใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆนะคะ
แล้วปกติครูทำวันหนึ่งเยอะขนาดไหนคะ
ก็10 ปี๊บอะค่ะ
10 ปี๊บ
10 ปี
10 ปี๊บเนี่ย10เอกระถาง
เยอะนะ แต่ระหว่างเรารออันนี้สุกค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้มีแบบสำเร็จรูปแล้วที่เรา
จ้ะ
ค้างไว้หนึ่งคืนครูบอกว่าคือทอดเสร็จต้องค้างไว้สักคืนหนึ่งมันจะได้กรอบน้องลองชิม
ค่ะ ค่ะ
เนื้อ
อืม
กรอบมาก
อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
คือกรอบแล้วมันไม่มันมากเลยอ่ะ
อืม
เกิดคุณผู้ชมมาสุโขทัยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาชิมนะ แล้วก็มาซื้อเป็นของฝากได้เลยนะคะกับถั่วทอดครูสายหยุดค่ะ
อืม
วิธีการมานะคะ ก็มาที่อำเภอศรีสำโรง เจอไฟแดงนะคะเลี้ยวซ้ายแรกเลยมาประมาณ200 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ นี่นะคะชอบรูปไหน
อืมออนชอบรูปนี้ค่ะพี่จอย
นี่รูปนี้นะคะทำไมอ่ะ
เพราะออนถ่ายสวย <laughs> องค์ประกอบสวยด้วยนะคะ
แต่สวยจริงๆคนชมเยอะมาก
เพราะว่าตรงนี้มุมสวยมาก รู้สึกว่าการมาสุโขทัยครั้งนี้เนี่ยสุโขทัยเนี่ยมีเสน่ห์มากนะคะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มากินมาเที่ยวแบบนี้แบบเราสองคนค่ะ
แต่ว่าเสน่ห์ของสุโขทัยยังไม่หมดเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้าค่ะเราจะมาเช็คอินกันต่อเลยนะคะ
อืม ค่ะ
รวมทั้งคุณเต๋อเนี่ยก็จะมาสมทบกับเราสองคนด้วยนะคะแต่สำหรั้บการมาทริปนี้ค่ะ
เย
ต้องขอขอบคุณนะคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะเอเชียบูติกแอร์ไลน์นะคะ ที่พาเราสองคนบินมาอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับที่พักสวยๆแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ
นี่
สำหรับสุโขทัย Heritage Resort นั่นเองนะคะ
และสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาเช็คเรื่องกิน อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ Preawpakth เช็คอินค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Preawpakth เช็คอินยังอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยชวนไปสัมผัสวิถีชีวิตกลางท้องทุ่งนา แล้วมาอร่อยกับเมนูจากใบข้าว และอาหารพื้นบ้านหาทานยากสุดๆ พลาดไม่ได้เลยนะคะ